มาซอยกันเก็บเด้อค่ะ เห็ดปวกตาบ มันใช่เห็ดปวกตาบหรือเปล่านะ อันนี้อันแม่ฟังธรรมบ่แน่ใจเด้อค่ะว่าเป็นเห็ดปวกตาบหรือว่าเป็น เป็น เป็นนี่ยังเนาะค่ะ นี่มาเบิ่งใกล้ๆค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้ยแม่ฟังธรรมแผ่นกล่องบ่เป็น ไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ สวยมาก แต่ว่าก็อันนี้ถือว่าเพิ่นบานแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นบานแล้วอุ้ยเดี๋ยวบ่เห็นมาหันฝนก็ตก อืม อืม นี่ค่ะ ฝนตกแล้วก็แดดออก นี่ดู เดี๋ยวเราจะมาเก็บกัน เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห บานเลย เรามาถึงสายไปหน่อยนึงถ้าเรามาถึงแบบว่า ตุมๆเนาะค่ะคันเฮามาหอดตุมๆเนี่ยอุ้ยงามค่ะ โอ้พ่อเฟิร์มบ่ได้มาเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อเฟิร์มเบิ่งฟังธรรมอยู่เถียงนาเด้อค่ะ ที่บ้าน โอ้ยฉิวจะไปจะ หมดค่ะ หมดทุนนะคะอยู่ข้างในก็มีด้วยค่ะ โอ้ยแม่ฟังธรรมขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สายกล้องไปมาท่านผู้ชมปวดหัวหมด แม่ฟังธรรมก็เฮ็ดผู้เดียวค่ะ นี่ค่ะพามาเบิ่งงามๆค่ะ บานแต่ก็แสบคือเก่าค่ะ โอ้โห อันนี้เห็ดอิหยังเนาะค่ะนี่เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกอิหยังเนาะค่ะแม่ฟังธรรมก็เอิ้นบ่เป็นเด้อค่ะ แบบนี้ คือบ่ฮู้ว่ามัน มันเป็น ดอกขาวๆนะคะ เป็นขาวๆเนาะ เป็นดอกขาวๆเนี่ย เห็นบ่ค่ะ โอ้โห เห็นบ่ค่ะ ค่ะ โอ้โห เราก็นะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ้งค่ะ โอ้ นี่กำลังมดนะเนี่ย เห็นแล้วค่ะ โอ้ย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  เห็นแล้วค่ะนี่
เสียงใครกำลังเรียก
นี่ค่ะ โอ้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมค่ะ ขาดหมดแล้ว นี่ค่ะ อุ้ย มีตัวอันนี้ด้วย เพราะว่าที่นี่ไม่มีสารเคมีนะคะ ต้นมงต้นไม้ที่นี่ก็คือจะไม่ใส่สารเคมี ปุ๋ยก็จะมีแต่ปุ๋ยมูลสัตว์ค่ะ จะไม่มีพวก อะไรเลย เพราะว่าคนใส่ก็แพ้พวกสารเคมีค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่นี่ปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ มาเราจะพาไปดู ทางนี้อีกค่ะ โอ้ย เดี๋ยวหันมาดูทางนี้อีกทีนึงค่ะทุกคน หันมาดูทางนี้หน่อย แม่ฟังธรรมก็แพนกล้องไม่เป็นเด้อค่ะ แม่ฟังธรรมมือใหม่ นี่ค่ะ ตรงนี้อีกทีนึง โอ้ย ให้ทุกคนเบิ่งงามๆกันนะ มือเราก็สั่นๆนะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามๆเลยค่ะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ ค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคน นู่น ยาวไปนู่นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ยาวมานี่เลย เห็นไหมค่ะ เห็นไหมค่ะ งามเลยค่ะ ขึ้นไปโน่นเลย มุมนี้ก็อีกค่ะ มุมนี้อีก อากาศดีค่ะ ได้ยินแต่เสียงนกเสียง สัตว์เยอะแยะเลย คุณค่ะ เต็มกับครูนี่เขากับแม่บ้านนะคะวันนี้ มา ขามันอุ้ย โอ้ ขาก็นั่งอยู่ดี เป็นอย่างนี้ทำไมเราทำขาหัก นี่ไง นี่ไง นี่ อืม นี่ค่ะ อันนั่นมัน สิทำไมเราทำขาขาดหมด ก่อนแม่ฟังธรรมสิมาเก็บเห็ดนี่ฝนตกแฮงค่ะ เลยเฮ็ดให้เห็ดกรอบ ขาเห็ดเวลาดึงขึ้นมา กรอบหลายก็เลยขาดค่ะทุกคน ขายาวด้วยเนี่ยโห ทำไมมันไม่ได้ดังข้างล่างอืม อืมนี่ คันเฮาเอาเสียมมาคือสิได้ขายาวกว่านี้เนาะค่ะ นี่ค่ะงามบ่ โอ้หม้องนี้หมดหลายค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปุ่นกับแม่นค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ฟังธรรมหน่อยเด้อค่ะ แม่ฟังธรรมสิลองอั่นเพาะเห็ดเบิ่งเด้อค่ะว่ามันสิเกิดบ่ อันนี้มันก็คิดว่าเฮ็ดแล้วบ่เสียหายเนาะค่ะแม่ฟังธรรมก็อยากสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าคันเราเอาเชื้อเห็ดแก่ๆนี่เนาะค่ะ คันเราเอาเชื้อเห็ดแก่ๆนี่ ไปปลูกไว้อยู่นำบ้านเราจั่งซี้มันสิเกิดบ่เนาะค่ะ แม่ฟังธรรมอยากลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันเด้อค่ะว่าแม่ฟังธรรมสิเฮ็ดสำเร็จบ่ค่ะ จะทำ นี่ค่ะเหนียวทั้ง ทั้งเหนียวทั้งฝนตก อุ้ยปวดมือเลยนะเนี่ยงัดแต่ละทีนี่ จนว่าปวดมือเนาะ เหนียวค่ะ งัดบ่ขึ้น ดินเหนียวมีดอ่อนหมดแล้วค่ะ นี่คือดินเพิ่นสิเป็นดินเหนียวคือสมัยแต่กี้เราเอาไปปั้นนั่นงานส่งครูเนาะค่ะเนาะ ขอเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะ ให้แม่ฟังธรรมมีแรงเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ นี่ค่ะตัวกินเห็ดค่ะ นี่ตัวกินเห็ด เรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปนำกันค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ ได้สองกับคู่เลยค่ะ นี่คู่หนึ่ง นี่คู่หนึ่งค่ะ ไปบ้านนี้เฮานี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอสิกลับแล้วค่ะฟังหัน แม่ฟังธรรมว่าสิกลับแล้ว พ่ออีกค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ อุ้ยควายมุด เก็บจนว่าขี้ข้านแล้วค่ะนี่ หลาย ตรงเนี้ย อุ้ยยังออกก็ออกหลายค่ะ เบิ้ง เบิ้งค่ะ อืม โอ้ย ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดปวกผู้ใดอยากกินป่นเห็ดปวกมาเด้อค่ะมาซอยกันเก็บเห็ดเด้อค่ะ ได้เต็มกับคู่แล้วค่ะ ว่าสิกลับยางมาพออีกแล้ว ไว้หมดแดงด้วยนี่ค่ะ ทางคุณก็มีค่ะเบิ่งเด้อค่ะคุณ เด็กไปทางคุณทางคุณทางคุณอีกค่ะ อืมเสียงลำไห้ เบิ่งทางนี้ ค่ะ ยับมานี่อีก จังใดเฮาก็ต้องรื้ออยู่แล้วเพราะว่าคันบ่รื้อเฮาก็เก็บบ่ได้ กำลังเกิดค่ะนี่ อืม โอ้ย อืม อืมนี่ค่ะทางพี่ก็มีค่ะ นี่ค่ะ โอ้นี่เป็นตะขายาว โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ พี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่ พี่โอ้ยมืน ซัก โอ้ย นี่แหละเขาว่าหัวซักเก็บเห็ดปวกค่ะโอ้ย เราจะเก็บโดยไม่ใช้เห็ดเอ้ยไม่ใช้ไอ้นี่นะ นี่ค่ะแม่ฟังธรรมเอา ยาวปวกไปนั่งค่ะเอาไปปลูกบ้านค่ะ นี่ แมงวันหลายพุ่นดังกึบเลยค่ะ เราก็จะเอาไปใส่ตะกร้าอีก ค่ะ ถังก็เต็มดีค่ะ ถังหนึ่งประมาณสามโลขี้ดินแล้วค่ะนักหลาย แม่ฟังธรรมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ